ฮัลโหล
อ๋อกดทัน
อ๋อ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เร็วเกิน
เดี๋ยวลองเข้าไปข้างในดูก่อน
พาม พามพาม
ไปเร็วไอ้เบสไปเร็ว
ปาปาบาบา
ตอนนี้สอง
เฮ้ยต้องดังดังเลย
ตอนนี้ยังตอนนี้ F1 ครับมาอะไร
อะไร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 
ไม่เป็นไรเจอคอเฉย
โอ้ยสัตว์ <laughs> เอาไปไหนแล้ว
ว่าไงอะ
เอาไปวางกลางห้อง โอ้ย ไอ้เบส ไอ้เบส
อย่ามอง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 
ไอ้เบส
มันไม่ได้หันมันไม่ได้หันมันไม่ได้หันฮัลโหล
ไอ้เบส อะไร
มันไม่ได้หันมันไม่ได้หัน้
โอ ยเหี้ย แล้วพูดแล้วเรียกมัน <laughs> ไอ้เหี้ยพลไอ้สัตว์
ไม่พูดไม่พูดเลย
ใครก็ได้ชื่ออยู่ในพลทีปวนที่หมายเลย
ไป
แม่งกระพริบไฟตลอดทุกครั้งที่ไอ้เบสแม่งเดินเข้าห้อง
ไปเข้าไปคุยกัน โรเบิร์ตโรบินสัน Can you talk?
เฮ้ยไอ <laughs> โดนปิดประตูใส่เลยเหี้ย
Where are you man?
เปิดประตูไง
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยสัส
ไอ้ยี่เหมือนต้องผมตกใจคนเดียว
ใครดับไอเนี่ย
ปิดง่ายนี่หว่าถ้าลาก
ไปฉีกเต็นท์บอกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เสียงดังแขวะปากแขวะควางเลย
ไปไปไปไอ้นี่ sanity มันลด
ไม่รู้
อ่ามันต้องเปิดเครื่องปั่นไฟป่ะถ้าเราจำไม่ผิดมันจะเป็นเหมือน generator อะ
เหี้ยดำดำ
อ้าวกูพูดคำจาอย่างนี้ โดนกูถ่ายทั้งหมดแล้วนะ โอ้มึงอ่ะ จะไม่ใช่ในชั้นศาลละกัน
โอ้โหเหี้ย
คำขอโทษเป็นการส่วนเท่านั้น
ถ้าพูดว่าคนดำก็คือผิดแล้ว
ตรงนี้แปดพี่ตรงนี้แปด
เออ ไม่ว่าคุณ เดี๋ยวไม่รู้ชื่อมันเรียกไม่ถูกอ่ะอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนครับ
มันอาจจะนั่งไอ้นี่ก็ได้นะไอ้เหี้ยไม่น่าละ
นั่งทงเป็ดอยู่อ่ะ
<laughs> ตกเรือตรง ตรงไป
ทงเป็ด
นี่ไงมีเก้าอี้พร้อมเลยนี่
สวัสดีครับ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งสวัสดีครับ
นั่งตกปลาอยู่
สวัสดีครับ
แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ
ริม ตลิ่ง คริสตัลเลกไอ้คริสตัลเลกอะ
เจนนิเฟอร์ไว้ This is your husband
แต่ถ้ามันโผล่มาในพวกมึงแตกหมดเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลัง
มาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นั่นไง นี่ไง
เอา
เอากูโดนบ๊ายบาย
เอา
กูเห็นเลยเมื่อกี้ไอ้เพื่อนหันมาช็อตแรกอะบุ
เอามันฆ่าถมเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เจนนิเฟอร์
มัวแต่ดูเจสันนะเจนนิเฟอร์อย่างอ้วนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจนนิเฟอร์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้รถถัง
มันฆ่าถมเลยเหรอ
ใช่ฆ่ากูไปเลย
ฆ่าเลย
มันหักคอเลยเหรอ
คออะไร
ไอ้เชี่ยผีเชี่ยนี่
ไฟฉายอยู่ไหนวะ กูหันไปอ่ะกูนายจะเดินไปกูเห็นเป็นเงาเงาตะคุ่มตะคุ่ม
เฮ้ยผีมันอยู่ข้างบนผีอยู่ข้างบนบ้านผีกำลังเดินลงไป
กูแหม
ดึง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 
เบอร์หนีเบอร์หนี
แล้วเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ
ผีออกมาแล้วผีออกมาแล้วผีออกมาแล้วดึงดึง ดึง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  พี่เดินไปแล้วพี่เดินไปแล้วดึงดึง
ไม่หันนี่
มึงเดินกลับมาดูวะ
ไม่เอา
ทำไมวิทยุ
เอ้ this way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 
ได้ยินเรื่องผีด้วย
ไอ้เหี้ยนี่เข้าข้าง
ไปแล้วไหมอะ ไปแล้วไม่ได้ยินเสียงมันเดินแล้ว
ได้ราคาแล้วพี่ราคาแล้ว
ไม่ได้
นี่กุญแจตั้งอยู่ตรงใต้พรมนี่
อ้าวเออว่ะ
โจ เอ้ยเปิดเข้าไปเลย
ดีโดดีดง โดดีดงดีโดดีดงมันเต้นบ่ตรงอารมณ์โตลงตรง อายุเฮีย
มาแล้ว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 
มาแล้วไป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  กูหลังตาย ทำยี่แม่งทำยี่เดี๋ยวพี่ทำยี่
เขาเฮียแต่วิ่งก่อนเพื่อนเลยนะไอ้สัตว์ อุ้ยอุ้ยตายแทนกูดิของกูเยอะ ของกูเยอะคุณซิฟิกคุณซิฟิก กูแตกเรียบร้อยของกู
EMF กับกล้องไปครับโอ้ยน่าเกลียด
วัดไข้ก่อนนะคะก่อนจะเข้าไปก็วัดไข้ก่อนนะคะ
ผมก่อน
กูไม่อยากจะบอกเมื่อกี้เสียงเลยกูนึกว่าเสียงผีไอ้เหี้ย
วัดไข้ก่อนเร็ววัดไข้ก่อนเร็ว
วัดไข้วัดไข้ก่อน
ติด 78.2 ค่ะ
โอ้78
ตายเถอะ
แบบรีบๆเลยบ่ะแบบรีบๆเลยบ่ะ
รีบๆเลยรีบๆเลยสับตีนแตกเลยผมก็เก็บกุญแจรถอีกแล้ว
ไปเลย
เฮ้ยนี่กุญแจสีฟ้าอีกอันนึงเอาให้หมดเลยบ้านนี้
อุ้ย
อุ้ยมัน RTX 3080นี่เราเอาของเล่นไปได้ป่ะ
ได้เราจะเอาอะไรกลับบ้านก็ได้ทุกอย่าง
นี่เอาโกนี่กลับบ้านไปด้วย
เอาไปหมดเอาไปหมดเราเอาขึ้นรถได้หมด
หมด
กลับได้เหรอ
ได้นี่ก็หยิบมาแล้วนี่
นี่มันไนกี้อยู่ดิไอ้เหี้ยอาดิดาส
นี่ก็ลาคอร์สได้ลาคอร์ส
เราจะขโมยอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราโดนกล่าวหา
นี่คนหมดแดงไง
อะไรอะตัวแพงเลยไหมนี่
จี๊ดอะ
หนูแม่งขโมยรองเท้ากันแล้วหนู
ไม่ได้เกรงใจเจ้าของบ้านเลย
ของไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี่กูได้นี่แล้วนี่เอ
กูอีกแล้วเหรอ นี่กูไปขโมยรองเท้ากันดีกว่านะ
เนี่ยนะเพราะคุณไป
Air Force One
คุณไปขโมยของของเขาเขาน่าจะโกรธคุณเป็นพิเศษดังนั้น ผมอยากให้คุณไปขอรองเท้าเขาดีๆ ไม่ใช่ขโมยอย่างนี้
แก้วเหลืองก็มา
เฮ้ยใครมือว่างบ้างใครคนมือว่างไหม หยิบไปดิไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะแพงอันนั่นน่ะ เออ
พวกมึงล่าท้าผีแล้วมึงเป็นโจร
อาชีพเสริมอาชีพเสริมอาชีพเสริม เอาล่ะผมอยากให้คุณเรียกนะ
กูจะอยู่ใกล้ประตูไว้ก่อนเลยอ่ะ
กูก็อยู่หน้าประตูเลยก็ได้อ่ะ
ปิดไฟเดี๋ยวดิปิดไฟในห้องหน่อยดิ
ปิดไฟให้
โดโรธีโจนส์ใช่ไหม
ใช่
โดโรธีโจนส์ เงียบอ่ะ
ไม่ฟี
Give us a sign
ไม่ฟีดแต่มันเกิดในห้องน้ำ
เฮียมันอยู่ที่นี่ มันอยู่ที่นี่มันตอบ spirit box โอเค
Give us เฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
บอก what do you want what do you want
What do you want?
จะบอยกูโดนแล้ว
Nothing.
เดี๋ยวจริงกับโอนี่นะเดี๋ยวจริงกับโอนี่
พูดดิ where are you
Where are you?
เฮ้ยแค่หลายรอบ
อุ้ยเหี้ย
เหี้ย
What do you want What do you want เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กูลืมชื่อ
ดูที
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
เรียกว่า
อุ้ยผีตัวนี้ค่อนข้างที่จะสื่อสารกับเรา ก็ต้องไปถามเขาว่าเขาต้องการอะไรหรือเขาโกรธอะไรมึงหรือเปล่าที่มึงไปขโมย Nike Air ของเขา
ที่เขาทำงานเก็บตังค์ซื้อมาเป็นปี
ถ้าเขาพูดว่าคิวก็ให้วิ่งทันทีนะ
ไปน้องน้ำ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
พูดเลยนะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ย
อย่าพึ่งอุ้ย แค่พ่อมึงนักหนาเนี่ย
ปักอยู่เหยียด
คิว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 โดทีโดทีโจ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 
Stupid ghost
บิด
เอ้ย
ไอ้เหี้ยด่าผีแล้วก็ออกกันเลย
ขโมยของเขาไม่พอ <laughs> ยังจะด่าเขาด้วย
โอเคได้ของมาเยอะเลยคุ้ม รอบนี้คุ้มกว่ารอบที่แล้ว ไอ้เหี้ยได้โทรศัพท์มาด้วย
เราได้ MacBook ด้วยไปเล่นเกมกันดีกว่า
กดมันกดอะไรพูดนะพี่ test test test
ดีกับวีอ่ะเหี้ยใช่ปะ
แยดแม่
โคปา
ได้อยู่เปล่าไอ้สาร
มึงปิดไปเลยก่อนแล้วมึงก็พูดในเกมไปเลยไปเบน
เอ้ยลืมเป็นคนค้างพูดขอโทษ
มึงอ่ะ
อุ้ยน้ำสกปรก
กระดูก
กระดูกถ่ายรูปถ่ายรูปอ้าวมึงกินไปแล้ว
ไปอ้าว
มึงกินไปแล้วบอสมึงกินกระดูกเข้าไป
เฮียพี่ไปไหนหมดอ่ะ
เฮียคอมสตรีมมิ่งดูดิ3จอเลย
โอ้ยยิงเท่3จอ
โคตรเท่
กันหมด
ว่าไอ้นี่เนี่ยมีผี
เออมันนั่งอยู่เนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ย
ไอ้บ้านนี้ไม่มีผีกลับ
ไปครับเออเดี๋ยวรู้น้องใครให้ข่าวมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
โอเคแต่ว่าหลังพี่หลังพี่แต่ว่าหลังพี่
เห็นเหรอ
อย่ามองอย่ามองเยอะอย่ามองเยอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กล้องมาไหม
แล้วเป็นตัวเลย
ตึงตึงตึงโอ้
มองเยอะเซฟตี้รถเซฟตี้รถ
ตึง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 
แปลกล้องมาแปลกล้องมา
กูไม่กลัวไอ้เหี้ยเป็นคนต้องกลัวเลยก็ต้องกลัววะไม่สมจริงเลยเกมเหี้ยนี่
กูไม่กลัว
กล้องกล้องกล้อง
เอามาเดี๋ยวคุย
อันนี้ดีกว่ากูได้ไงอันนี้
ไอ้เหี้ย
ทำไงฟังเสียงเหรอโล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 
มึงไม่เอาวิทยุมาล่ะ
มันไม่ใช่ที่คุยไอ้เนี่ย
มันไปแล้วเหรอ
กระดานวิจัยอยู่นะ
กระดานวิจัยอยู่ข้างหน้าทางซ้ายเบอร์มันจะอยู่ในห้องเนี่ยห้องนู้นนะห้องข้างในอ่ะ เฮ้ยไอ้สัตว์
ห้องน้ำห้องน้ำ
กล้องเต็มไปหมดเลยหยิบไปดิ
หยิบของอ่ะ
เนี่ยกล้องตั้งเต็มหมดเลย
เดี๋ยวกูไปเอากล้องเพิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่พวกมึง
ที่บายแล้วที่บายแล้ว
หนีหนีหนี
ไอ้เหี้ย
บ้านนี้ไม่มีที่แอบบ้านนี้ไม่มีที่แอบ
จุกก็ต้องจุ
ลงใต้ดินลงใต้ดิน
จุกจุกไม่มากูไม่เห็น
แล้วเดินนอนจุกได้
กูไม่เห็นกูไม่เห็นยังไม่มาไปล่าใครวะมึงไปล่าใครวะ
ไอ้เหี้ยอัดหน้าเลย
เหี้ยดีนะกูออกจากบ้านพอดี
ไหนไหนใจถ่ายรูปมีไหน
มาดิหยัดมาดิไอ้ดิเหี้ย
อย่า
ดูเบสมาอยู่ตรงนี้เบสมาอยู่ตรงนี้จะได้เห็น
ไหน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 
มาอยู่นี่เออรอถ่ายรูปรอถ่ายรูป
เอ้ยพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่หน้าบ้านหน้าบ้านอ่ะ
โอ้ยโง่แค่นี้ก็หาไม่เจอ
วิ่งรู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 
ไอ้โง่
ออนวิ่งรู
ฮัลโหลมาจะปัก
โอ้มันล่านานจังวะมันหันไม่หยุดเลยอ่ะ อยู่แล้ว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 ป่ะอยู่แล้ว
ฮัลโหลมาจะแบกฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
กด off ครับกด off กด off
โอเคครับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
หลบหลังเลยคานมันคานมาแล้วคานมาแล้ว จุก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 
อ้าวกูตาย
ไอ้เหี้ยคนถือกางเขนตาย
กูถือกางเขนด้วยมึงไม่กลัวกางเขนหน่อยเหรอ
มันถึงไม่ได้
ตายตบตายตบ
เนี่ยคุยได้เลยเปิดแล้วคุยได้เลย
เหี้ย ghost orb บินผ่านหน้าเลยสัตว์
มันใช้ยังไงอ่ะ
ต้องให้มันเรืองแสงให้มันเรืองแสงแล้วกดพูด
How old are you อ๋อกดผิดปุ่ม How old are you
เฮ้ยมาแล้ว
3
32
1เอาดิ1เร็ว1อย่าไปหนึ่งอ่ะ
2 3 2
เฮ้ยประตูโยกประตูโยก EMF เท่าไหร่วะแค่2เองอ่ะ
2
มันไม่ขึ้นโอ้ยเหี้ยเลยหาห้องอ่ะ
โอ้ยดุชิบหาย น่ากลัวกว่าผี
อะไรอ่ะ
เฮียมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันคานมันติดมันติดมันออกไม่ได้มันติด
ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มันติดทูบมันติดทูบ
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันคานกำลังคานไปหา
จุก
จุกจุกจุกไอ้เป็ดไม่
ไอ้เหี้ยแตกเลย
กลับ
fucking idiot fucking idiot fucking idiot
ตาย